โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเรียนเรื่องการเงินการคลังเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวมีจะแชร์หน้าจอแล้ว เด็กๆเห็นเป็นหน้าจอ PowerPoint ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าจอ PowerPoint เนาะ เด็กๆ เสียงชัดไหมคะ เสียงชัด ภาพ PowerPoint ชัดไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อาการเงินการคลังกับการพัฒนาเศรษฐกิจไทยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็ใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ฉบับที่ 12 เมื่อ ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงพุทธศักราช 2564 นโยบายทางเศรษฐกิจของภาครัฐบาลนะคะ นโยบายทางเศรษฐกิจของภาครัฐบาล จะแบ่งออกเป็น 2 นโยบาย ก็คือนโยบายการเงิน และนโยบายการคลัง โดยชั่วโมงที่ 1 นะคะ มิตรจะสอนเรื่องนโยบายการเงิน และชั่วโมงที่ 2 มิตรจะสอนเรื่องนโยบายการคลังนะคะ นโยบายการเงิน การเงิน ก่อนอื่นก่อนใดนั้นนักเรียนต้องรู้ความหมายของประเภทเงินก่อนใช่ไหมคะ การเงินเนี่ยประเภทของเงิน เงินคืออะไร เงินคือสิ่งที่สังคมยอมรับให้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ประเภทของเงินมีอะไรบ้าง ประเภทของเงินก็จะเป็น 1 ธนบัตร 2 เหรียญกษาปณ์ 3 เช็ค หรือเอกสารทางการเงินอื่นๆนะคะ หน้าที่ของเงินล่ะ หน้าที่ของเงินก็เป็นสื่อกลาง เป็นมาตรฐานการวัดค่าของสินค้า เป็นเครื่องเก็บรักษามูลค่า เป็นมาตรฐานการชำระหนี้ในภายภาคหน้านะคะ นโยบายการเงินก็จะเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับการเงินของประเทศ เป็นตัวกำหนดเงินในระบบเศรษฐกิจว่าควรมีมากหรือควรมีน้อยนั่นเอง ผู้ออกนโยบายการเงินนะคะก็คือธนาคารกลางหรือธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ ผู้ว่าธนาคารกลางหรือว่าผู้ว่าแห่งธนาคารประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันก็คือนายเศรษฐพุฒิสุทธิวาทานพบุตรนะคะดำรงตำแหน่งเมื่อไม่นานมานี้เองก็คือ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบันนะคะก็คือท่านในรูปนี้เลย ในภาพนะคะก็จะเป็นหน่วยงานธนาคารแห่งประเทศไทย หน้าที่ของเงิน หน้าที่ของธนาคารกลาง หน้าที่ของธนาคารกลางก็จะมี 1. ดูแลเงินของชาติ 2. ออกกฎหมายควบคุมสถาบันการเงิน 3. ควบคุมการหมุนเวียนของเงิน ธนาคารกลางเนี่ยเขาบอกว่า ในฐานะธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ หรือเราเรียกตัวย่อว่าทอทงปอปาทอทหารจุด มีฐานะเป็นธนาคารกลางก็คือดูแลควบคุมระบบการเงินของประเทศ เพื่อให้เกิดความเสถียรภาพทางการเงิน และเสถียรภาพทางสถาบันการเงินต่างๆ โดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ มิใช่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ก็มีฐานะเป็นองค์กรอิสระที่ไม่แสวงหาผลกำไร แต่อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของกระทรวงการคลัง เงินคือสิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าที่มิตรบอกว่ามีอยู่3ประเภทใช่ไหมคะ ก็คือธนบัตร เหรียญกษาปณ์ แล้วก็พวกเงินฝากนะคะ ธนบัตรเนี่ยก็ออกโดยธนาคารกลางหรือธนาคารแห่งประเทศไทย ส่วนเหรียญกษาปณ์เนี่ยก็ออกโดยกระทรวงการคลังนะคะ โดยหน้าที่ของโรงกษาปณ์นั่นเอง เงินฝากก็ออกโดยธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะคะ หน้าที่อำนาจและหน้าที่ของธนาคารกลางหรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย อย่างหน้าที่เขาบอกว่าออกธนบัตรใช่ไหมคะ แล้วก็2เป็นนายธนาคารของรัฐบาล เป็นนายธนาคารของรัฐบาลคืออะไร ก็คือเก็บรักษาเงินฝากและหลักทรัพย์ของรัฐบาล และหน่วยราชการต่างๆ เป็นตัวแทนทางการเงินของรัฐบาลหรือวิสาหกิจ เช่น ติดต่อสถาบันการเงินจากต่างประเทศเพื่อกู้เงินและค้ำประกันเงินกู้ให้รัฐวิสาหกิจเป็นต้น หรือไม่ว่าจะเป็นตัวแทนรัฐบาลในการซื้อขายโลหะ ทองคำและเงินตรา และ ให้รัฐบาลหรือรัฐวิสาหกิจกู้ยืมเงิน ส่วนที่บอกว่าเป็นนายธนาคารของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินนะคะ ก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะให้กู้ยืมเงินหรือให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงิน รับฝากเงิน เก็บรักษาเงินหรือหลักทรัพย์ของสถาบันทางการเงิน ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ แต่ไม่รับฝากเงินของประชาชนนะคะ ก็ยังมีหน้าที่กำกับและตรวจสอบสถาบันการเงินควบคุมดูแลให้ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์คืออะไรก็อย่างเช่นกสิกรไทย ทหารไทยอย่างเงี้ยค่ะ และสถาบันการเงินอื่นๆดำเนินกิจกรรมอย่างมั่นคง แล้วก็ยังมีหน้าที่ควบคุมแลกเปลี่ยนเงินตราต่างๆนะคะ ปริมาณเงินหรือ ปริมาณเงินคืออะไร ปริมาณเงินก็คือปริมาณเงินที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ปริมาณเงินที่หมุนเวียนมากเกินไป ก็อาจจะส่งผลให้กับอำนาจซื้อลดลง ราคาของแพงขึ้น ก็เราจะเรียกว่าสภาวะเงินเฟ้อ หรือปริมาณเงินหมุนเวียนน้อยเกินไป อำนาจซื้อเพิ่มขึ้น ราคาของต่ำลง มันจึงเกิดสภาวะเงินฝืดนะคะ เงินเฟ้อเงินฝืดดั่งภาพ เขาบอกว่าเงินเฟ้อก็คือ เงินในระบบมีมากเกินไปสินค้าราคาแพง เงินฝืด เงินหมุนในระบบน้อย ราคาสินค้าก็ราคาตก เงินเฟ้อมีผลกระทบอย่างไรบ้างกับเรา เงินเฟ้อก็คือสภาวะราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไปสูงขึ้นต่อเนื่อง สาเหตุหลักๆของเงินเฟ้อ ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ความต้องการซื้อมากกว่าความสามารถในการผลิต การคาดการณ์ว่าราคาสินค้าจะสูงขึ้น แล้วเงินเฟ้อมีผลกระทบต่อประชาชนอย่างไร ในฐานะผู้บริโภคนะคะ เงินเท่าเดิม แต่ซื้อของน้อยๆลง แต่ถ้าเป็นในฐานะผู้ฝากเงินหรือนักลงทุนเนี่ย อัตราดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนที่แท้จริงอาจจะต่ำกว่าที่ได้รับเป็นตัวเงินนั่นเอง อันนี้เงินฝืดคืออะไรนะคะ เงินฝืดก็คือสภาวะราคาสินค้าและบริการต่ำลงเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณสินค้าและบริการต่างๆที่ผลิตออกมามีมากกว่าความต้องการซื้อสินค้าของคนในประเทศ เงินเฟ้อกับเงินฝืดนะคะ เมื่อก่อน 10 บาทได้ 2 ขวด แต่ถ้าอยู่ในสภาวะเงินเฟ้อเนี่ย 10 บาทก็จะได้แค่กระป๋องเดียว ก็น้อยลงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเงินฝืดเนี่ย 10 บาทก็อาจจะได้ 3 กระป๋อง วงจรเงินเฟ้อและวงจรเงินฝืด วงจรเงินเฟ้อนะคะ ประชาชนมีกำลังซื้อมาก ส่งผลให้ความต้องการซื้อมาก ส่งผลให้ปริมาณเงินในระบบมีมากขึ้น และก็ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจขยายตัวอย่างรวดเร็ว จึงเกิดสภาวะเงินเฟ้อ แต่ถ้าเป็นวงจรเงินฝืดนะคะ ประชาชนมีกำลังซื้อน้อย ความต้องการซื้อน้อย ปริมาณเงินในระบบลดลง เศรษฐกิจหดตัว ส่งผลกระทบเป็นเงินฝืด นี่ก็เป็นโน้ตนะคะ ระหว่างสภาวะเงินเฟ้อและสภาวะเงินฝืด สภาวะเงินเฟ้อก็คือปัญหาเนี่ยสินค้าราคาเพิ่มขึ้น สาเหตุ อุปสงค์มวลรวมมากกว่าอุปทานมวลรวม ก็คือความต้องการซื้อมีมากกว่าการเสนอขายนั่นเอง ผลที่ตามมา เงินมีอำนาจซื้อลดลง คนกักตุนสินค้า ขาดการลงทุนจากต่างประเทศเพราะปัจจัยการผลิต แล้วในเหตุการณ์นี้ผู้ที่ได้เปรียบมีใครบ้าง ก็มีลูกหนี้ ผู้ที่รายได้ไม่แน่นอนตามเศรษฐกิจ ผู้ที่ถือครองทรัพย์สินเช่น ที่ดิน หุ้น ธนาคาร ส่วนผู้ที่เสียเปรียบในสภาวะเงินเฟ้อนะคะ เจ้าหนี้ ผู้ที่มีรายได้ประจำ ผู้ผลิตสินค้าส่งออก ผู้บริโภค เรามาดูเงินฝืดนะคะ เงินฝืดปัญหาก็คือราคาสินค้าลดลง สาเหตุมาจาก ความเสนอขายมีมากกว่าความต้องการซื้อ ผลกระทบก็จะทำให้เงินมีอำนาจซื้อมากขึ้น สินค้าราคาถูกลง คนเกิดสภาวะการว่างงาน ผู้ที่ได้เปรียบในการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือเจ้าหนี้ ผู้ที่มีรายได้ประจำ ผู้ออมเงินประจำ ผู้บริโภค ส่วนผู้ที่เสียเปรียบก็คือลูกหนี้ ผู้ที่มีรายได้ไม่แน่นอน แล้วก็ผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เสียเปรียบในสภาวะเงินฝืด นโยบายการเงินนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น3ประเด็น ก็คือกำหนดอัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน การกำหนดเงินสำรองตามกฎหมาย การซื้อขายหลักทรัพย์รัฐบาลนะคะ การกำหนดอัตราดอกเบี้ยมาตรฐานนะคะ ธนาคารกลาง กำหนดอัตราดอกเบี้ยให้ธนาคารพาณิชย์กู้ ธนาคารพาณิชย์ก็อย่างดั่งที่นักเรียนเห็นในภาพ ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือเป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยเราสมัยก่อนเราเรียกว่าสยามกัมมาจล และ2ธนาคารกรุงไทย 3ธนาคารกสิกรไทย 4ธนาคารกรุงเทพนะคะ ในสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยธนาคารกลางเพิ่มดอกเบี้ยเพื่อลดการกู้ยืมเงิน เพิ่มดอกเบี้ยทำให้คนเนี่ยไม่กล้าไปกู้ยืมเงินค่ะเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูง ถ้าเงินในระบบ เศรษฐกิจมากเกินไปนะคะ เงินเฟ้อ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเงินกู้คนจะให้กู้น้อยทำให้เงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจน้อยลง ก็จะเรียกว่านโยบายจำกัดเครดิตอันนี้ก็คือการแก้ปัญหาของ สภาวะเงินเฟ้อนะคะถ้าเงินเฟ้อการแก้ปัญหาก็คือธนาคารกลางเนี่ยหรือธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยเงินกู้ที่เสียดอกเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้ผู้ที่จะมากู้เนี่ยมีความลังเล และก็จะไม่กู้ในเมื่อมันไม่กู้ เงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็จะน้อยลงเรียกว่านโยบายจำกัดเครดิต สภาวะเงินฝืดก็คือเงินในระบบมีน้อยเกินไปแต่ถ้าเป็นสภาวะเงินเฟ้อก็คือเงินในระบบมีมากเกินไปนะคะเงินฝืดก็คือธนาคารกลางลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อเพิ่มการกู้ยืมเงิน มันขัดแย้งกันนะคะแต่ถ้าเป็นสภาวะเงินเฟ้อก็คือธนาคารกลางเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดการกู้ยืมเงินแต่ถ้าเป็นสภาวะเงินฝืดก็คือธนาคารกลางลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อเพิ่มการกู้ยืมเงิน การลดอัตราดอกเบี้ยคนจะกู้มาก จะส่งผลทำให้เงินในระบบเศรษฐกิจมีมากขึ้น เราเรียกนโยบายนี้ว่านโยบายขยายเครดิตนะคะ การซื้อขายหลักทรัพย์รัฐบาลการซื้อขายหลักทรัพย์รัฐบาลก็จะมีตั๋วเงินคลังพันธบัตรรัฐบาล ตั๋วเงินคลังเนี่ยหรือตราสารหนี้ระยะสั้นอายุไม่เกิน1ปีนะคะส่วนพันธบัตรรัฐบาลคือตราสารหนี้ระยะยาวจะมีอายุมากกว่า1ปี นี่ก็เป็นภาพตั๋วเงินคลังนะคะ มารู้จักพันธบัตรรัฐบาลมีความเสี่ยงต่ำ ระบุอัตรางวดการจ่ายดอกเบี้ยไงชัดเจนหาซื้อได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือสถาบันการเงินดอกเบี้ยที่ได้ถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% ทุกครั้ง ระบุอัตราดอกเบี้ยชัดเจนเป็นตราสารหนี้ระยะยาว นะคะนี่ก็เป็นภาพพันธบัตรรัฐบาลนะคะ สภาวะเงินเฟ้อ สภาวะเงินเฟ้อถ้าเงินในระบบเศรษฐกิจมีมากเกินไป รัฐบาลจะขายตั๋วเงินคลังหรือพันธบัตรเนี่ยเพื่อลดเงินในระบบเศรษฐกิจนะคะ สภาวะเงินเฟ้อมีเงินมากเกินไป รัฐบาลจะขายตั๋วเงินคลังหรือพันธบัตรเนี่ยเพื่อลดเงินในระบบเศรษฐกิจ แต่ถ้าเป็นสภาวะเงินฝืด เงินในระบบเศรษฐกิจมีน้อยเกินไป รัฐบาลจะรับซื้อ ตั๋วเงินคลังหรือพันธบัตรเพื่อเพิ่มเงินในระบบเศรษฐกิจ ก็จะขัดแย้งกันนะคะเด็กๆ การกำหนดเงินสำรองตามกฎหมายเป็นสิ่งที่ ธนาคารพาณิชย์ต้องสำรองไว้นะคะ สภาวะเงินเฟ้อ ถ้าในระบบเศรษฐกิจ มีเงินมากเกินไปใช่ไหมคะ ธนาคารกลางจะเพิ่มเงินสำรองเพื่อลดการกู้ยืมเงิน นี่สภาวะเงินเฟ้อ ธนาคารกลางจะเพิ่มเงินสำรองเพื่อลดการกู้ยืมเงิน ธนาคารพาณิชย์เพิ่มเงินสำรองให้ธนาคารกลางนะคะ ธนาคารพาณิชย์จะมีเงินให้กู้น้อย ทำให้เงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจน้อยลง สภาวะเงินฝืดก็คือเงินในระบบเศรษฐกิจมีน้อยเกินไป ธนาคารกลางจะลดเงินสำรองเพื่อเพิ่มการกู้ยืมเงิน ธนาคารพาณิชย์ลดเงินสำรองให้ธนาคารกลาง ธนาคารพาณิชย์จะมีเงินให้กู้มาก ทำให้เงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจมากขึ้น ก็สรุปนะคะนโยบายแบบเข้มงวด ถ้าเงินในระบบมากเกินไป เราเรียกว่าสภาวะเงินเฟ้อ แก้ปัญหาอย่างไรบ้าง ก็คือทำให้คนเนี่ยออมเงินมากขึ้น ไม่ต้องเอาเงินมาใช้มากค่ะ เก็บเงินไว้มากขึ้น โดยมีนโยบายเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ขายหลักทรัพย์รัฐบาล เพิ่มเงินสำรอง นี่ก็จะเป็นนโยบายในสภาวะเงินเฟ้อ ต่อมา นโยบายการผ่อนคลายนะคะ ในสภาวะเงินฝืด ในสภาวะเงินฝืด ถ้าเงินน้อยเกินไปเราจะแก้ปัญหาอย่างไร เราต้องให้คนเนี่ยค่ะ ออมน้อยลง ออมเงินน้อยลง แต่ถ้าเป็นสภาวะเงินเฟ้อเนี่ย ออมเงินมากขึ้น แต่ถ้าเป็นสภาวะเงินฝืดเนี่ย ออมเงินน้อยลง เพื่ออะไร ลดอัตราดอกเบี้ย รับซื้อหลักทรัพย์รัฐบาล ลดเงินสำรอง โอเค แล้วยังไงต่อนโยบายนะคะ การดำเนินงานนโยบายทางการเงินนะคะ ที่มิตรบอกว่า สภาวะเงินเฟ้อและสภาวะเงินฝืดนะคะ ถ้าในช่วงเวลา ที่ระบบเศรษฐกิจเนี่ยหมุนเวียนมากเกินไป ก็จะมีการปล่อยสินเชื่อใช่ไหมคะ จนทำให้เกิดขาดสภาพคล่องในตลาดเนี่ย ประชาชนมีการ ใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการต่างๆมาก ทำให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อ ธนาคารกลางเนี่ยก็จะใช้นโยบายจำกัดหรือลดปริมาณเงินโดยวิธีต่างๆ อย่างเช่น จำกัดการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ หรือเพิ่มอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินกู้และเงินฝาก มันก็จะส่งผลให้ช่วยลดความร้อนแรงนะคะในระบบเศรษฐกิจ มีการลงทุน มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างชะลอตัวลง เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ มีผลทำให้การผลิตการจ้างงานลดลง สภาวะเงินเฟ้อหรืออัตราเงินเฟ้อก็จะลดลงอย่างที่สุดนะคะ แต่ส่วน สภาวะเงินฝืดเนี่ย สภาวะเงินฝืด ก็จะเกิดในช่วงเศรษฐกิจซบเซา ประชาชนใช้จ่ายหรือซื้อสินค้าและบริการเนี่ยต่างๆน้อยกว่าเดิม น้อยกว่าปกติ ผู้ประกอบการลดการผลิต การลงทุนขยายตัวน้อย ทำให้เกิดการว่างงาน ดังนั้นจึงใช้นโยบายแบบผ่อนคลายนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการฟื้นตัว ถ้าในประชาชนเนี่ยไม่ใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการเลย แต่เน้นเก็บออมเงินนะคะ ในสภาวะเงินฝืดเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดเงินฝืด ธนาคารกลางก็จะส่งเสริมให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยสินเชื่อให้มากขึ้น และผลที่ตามมานะคะ จะทำให้อัตราดอกเบี้ยในตลาดปรับตัวต่ำลง และการปล่อยสินเชื่อมีมากขึ้น ทำให้เกิดการลงทุน เกิดการจ้างงาน และการขยายตัวทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ประชาชนนะคะต้องการบริโภคมากขึ้นเช่นกัน ในสภาวะเงินเฟ้อเนี่ยราคาสินค้าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จะใช้มาตรการทางการเงินแบบเข้มงวดนะคะ อย่างเช่น เพิ่มเพดานอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝาก เพิ่มอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย และขายหลักทรัพย์รัฐบาล เพื่ออะไร เพื่อลดการหมุนเวียนปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ ส่วนในกรณีเงินฝืดนะคะ ก็คือราคาสินค้าต่ำลงเศรษฐกิจซบเซา จะใช้มาตรการทางการเงินแบบผ่อนคลายนะคะ โดยปฏิบัติในทางตรงข้ามกับกรณีเงินเฟ้อเลย เช่น ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝาก เมื่อสักครู่นี้เพิ่มใช่ไหมคะ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝากในกรณีเงินเฟ้อ แต่ถ้าเป็นเงินฝืดเนี่ย ลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ลดอัตราเงินสำรองของธนาคารพาณิชย์ เพิ่มปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจและกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัว เพราะมีการลงทุน มีการผลิต มีการจ้างงานมากขึ้นนั่นเอง โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ สิ้นสุดการเรียน นโยบายการเงินเพียงเท่านี้นะคะ